พอดูดเสร็จใช้ชีวิตได้ปกติกลับไปทำงานเหมือนเดิม ก็ใช้ชีวิตปกติค่ะ ดูดไขมันนะคะมาที่ FAT Center เลยนะคะ ไม่พักฟื้นไม่เจ็บ
วันนี้กิ่งดูดแขนเนี่ยมาครบ 7 วันแล้วค่ะ ก็คือเหมือนคือพักฟื้นแบบแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติชีวิตง่ายขึ้นมาก ไม่น่ากลัวค่ะว่าแผลเล็กมากเล็กแบบประมาณ 2-3 มิลเองนะคะแค่นั้นเองค่ะ ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเลยค่ะ เช้าวันต่อมาคือออกไปหาลูกค้า ก็คือใครอยากจะมาดูดไขมันกับที่ FAT Center นะคะ สามารถมาดูดได้เลยค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยพักฟื้นไม่นานแผลเล็กนิดเดียว แล้วก็ไม่ได้ดมยาสลบไม่ได้มีอาการอะไรผลข้างเคียงอะไรเลยค่ะ คือปลอดภัยมากๆค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออันค่ะครบ5 เดือนวันนี้ ไขมันต้นแขนตอนทำไม่รู้สึกเลย คุณหมอคุยตลอดระยะเวลาที่ทำคือสนุกมาก ที่นี่ดูแลดีมากๆ ตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามาเลย ไม่น่ากลัวค่ะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ ภูมิใจมากๆค่ะ <laughs> ดีใจมากๆที่มันลดจริงๆ
ดูดไขมันต้นแขนค่ะ2 เดือนค่ะ ตอนดูดไม่เจ็บเลยนะคะเชิญชวนนะคะ ก็ถ้าใครจะสนใจจะดูดไขมันแนะนำมาที่ FAT Center ค่ะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ
ดูดไขมันที่ต้นแขนไป2 สัปดาห์แล้วค่ะ ไม่เจ็บเลยไม่น่ากลัวเลยค่ะ ใช้ชีวิตปกติทำงานปกติเลยค่ะ เพราะมันก็ไม่ได้เจ็บถึงขั้นทำอะไรไม่ได้ค่ะ แต่คือใช้ชีวิตได้ปกติค่ะทำงานจับอะไรได้ปกติใช้ชีวิตได้ปกติปลอดภัยแล้วก็ไม่เจ็บเจ็บน้อยพักฟื้นสั้นระยะสั้นมากค่ะใช้ชีวิตได้ปกติเลย ใครสนใจติดต่อที่ FAT Center ได้เลยนะคะ